สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้เราจะเรียนทำอะไรดีคะ ยังอยู่กับเบเกอรี่นะคะ เบเกอรี่วันนี้ครูจะสอนทำบราวนี่ช็อกโกแลตค่ะ บราวนี่ช็อกโกแลตนะคะครูยาขาให้นักเรียนดูนะคะ ดูถ้วยฟอยล์ที่เราใส่นะคะ นักเรียนจะเทใส่ถาดก็ได้ หรือใส่ถ้วยฟอยล์ก็ได้นะคะ ถ้วยฟอยล์แบบนี้มีหลายแบบนะคะ แบบเป็นสีๆก็มีนะคะ อันนี้ไม่เป็นสีเนาะ แล้วก็แบบเป็นสีก็มีค่ะ จะดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นฟอยล์แบบนี้นะคะ ก็คือว่าขนมจะสุกเร็วค่ะ อย่างครูบอกว่าให้อบความร้อนนะคะ ใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศาเซลเซียสใช่ไหมคะ 20 นาที เราก็จะอบเพียงแค่ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าฟอยล์ตัวนี้จะให้ความร้อนแล้วก็ทำให้ขนมสุกไว แต่ถ้านักเรียนอบถาดหรือว่าอบเป็นกระทงนะคะ เป็นกระทงกระดาษ อันนั้นก็ใช้ความร้อนเวลาตามปกตินะคะ ค่ะนักเรียนคะ ถ้านักเรียนใช้แบบนี้นะคะ ใช้ฟอยล์แบบนี้ครูยาเอากระทงใบนู้นมาให้นักเรียนดูนะคะ ค่ะ นะคะนักเรียนเห็นไหมคะ ครูจะมีกระดาษไขนะคะ ตัดแล้วรองไว้นะคะ เพื่อที่ว่าขนมก็จะได้ออกมาง่าย หรือบางท่านนะคะ ก็จะตักทานได้เลยนะคะ แต่แบบนี้ก็ครูยาแกะขนมมาให้นักเรียนดูนะคะ ค่ะนักเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะครูยาแกะด้านข้างกระดาษออกมาให้นักเรียนดูนะคะ ขนมจะแห้งสวยงามนะคะ สูตรที่ครูจะให้นี้นะคะ ค่ะนักเรียนสามารถจะทำใส่ถาดแล้วตัดเป็นชิ้นนะคะ ใส่ถุงแพ็คขายก็ได้นะคะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ในส่วนผสมนี้นะคะ ครูจะให้ใช้เดี๋ยวค่ะครูยาขอแป้งเลยค่ะครูยาค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะครูจะให้ใช้แป้งนะคะอยู่ที่นะคะ แป้งครูใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ค่ะ ครูใช้แป้งตาว่าวเลยล่ะเอาล่ะครูให้ดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ครูไม่ถือแล้ว <laughs> ไม่ถือแล้วเมื่อยมือค่ะกว่าจะทำเสร็จ ใช้อันนี้แหละช่วยนะขยายเข้าขยายออก จดสูตรค่ะครูใช้แป้ง สาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งตาว่าวนะคะครูใช้อยู่ที่120 กรัมและครูก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นผงฟูค่ะ2ช้อนชานะคะค่ะตามด้วยเกลือค่ะ1/2ช้อนชาค่ะ วานิลาผงนะคะ2ช้อนชาค่ะ วานิลาผง2ช้อนชานะคะ ตอนนี้ส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะ อันนี้เราจะคลุกๆก่อนนะคะ ค่ะส่วนผสมที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือ ผงโกโก้แบบไม่หวานนะคะครูใช้อยู่ที่60กรัมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วร่อนนะคะครูจะร่อนอยู่ประมาณ3รอบนะ ค่ะครูจะใช้ที่ร่อนนี่แหละค่ะที่ร่อนของครูก็ ไม่ได้ถี่มากนะคะก็ใช้กระชอนนี่แหละค่ะร่อน ทำง่ายๆสบายๆค่ะ เราเป็นร้านเบเกอรี่ที่ ต้อง ทำแข่งกับเวลานะคะ ทำแข่งกับเวลา ขนมเบเกอรี่ที่ครูให้นี่นะคะเป็นขนมที่ทำด้วยความรวดเร็วแล้วก็อร่อยนะคะนักเรียนสามารถที่จะ เปิดร้านทำขนมเบเกอรี่ได้เลยนะคะ ค่ะจากสูตรที่ครูให้นี่แหละ วันหนึ่งอ่ะทำได้10อย่างเลยล่ะ ทั้งขนมปังทั้งช็อกโกแลตทั้งเค้กนะคะ ทั้งคุกกี้ อะค่ะร่อนครั้งที่2นะคะไม่ยุ่งยากค่ะครูทำแบบไม่ยุ่งยาก ทำแบบเบเกอรี่ไทยๆเบเกอรี่ by คนไทยค่ะ ร่อนครั้งที่3ค่ะ สบายๆเอาอุปกรณ์ขนมไทยนี่แหละที่มีอยู่ในครัวเรานี่แหละ <laughs> ทำขนมไทยด้วยทำเบเกอรี่ด้วย ง่ายๆค่ะอร่อยขออร่อยเป็นหลัก ให้ถูกปากคนไทย นะคะสูตรที่ครูให้นี้เป็นสูตรกลางๆนะคะไม่หวานจัดมากถ้านักเรียนชอบหวานจัดมากกว่านี้นักเรียนก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำตาลได้นะคะถ้าใครไม่ชอบหวานขนาดครูนี้นะคะก็สามารถลดน้ำตาลได้ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักแป้งไว้ค่ะตอนนี้นำโถที่เราจะตีเนยมาเลยค่ะ โทษค่ะโถที่เราจะตีไข่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวครูจะให้ตีไข่นะคะ ครูจะใช้ไข่นะคะ ครูจะใช้ไข่ไก่อยู่ที่4ฟองค่ะ ค่ะ ที่ตีเหรอคะครูยา
นี่ค่ะ
<laughs> ที่ตีเป็นมือถือสิคะ <laughs> ครูยางงค่ะ วันนี้ ทำหลายอย่าง ทำทั้ง คุกกี้ เค้กบราวนี่ นะคะ แล้วยังมีการแต่งหน้า ขนมอีกด้วย มีออเดอร์นักเรียนอีกด้วยเนี่ยค่ะเพิ่งจะไปส่งมาเนี่ยค่ะจำเป็นต้องทำหลายอย่างค่ะ เพราะว่าจะต้องหาทุนนะคะ เพื่อมา ใช้ในการ สอน นะคะ เพราะครูใช้ส่วนทุนส่วนตัวนะ ในการทำสอนนักเรียนค่ะ ค่ะครูยาขอนั่นเลยค่ะ ที่ตีไข่นะ มาตีเลยค่ะ ตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะครูใช้ไข่ อยู่4 ฟอง ค่ะเอานี้ออกมาก่อนเนาะ ค่ะ พอแล้วค่ะ เอาละเราตีไข่ให้ขึ้นฟูประมาณขนาดนี้นะคะ เอาละตอนนี้ทูส่วนผสมนะคะก็คือเรามีไข่ที่ตีขึ้นฟูแล้ว และเราก็มีแป้งแล้วนะคะ ที่เราร่อนรวมกันไว้แล้วนะคะ ค่ะจะแยกส่วนผสมไว้ ทีนี้เราจะตุ๋นค่ะจะตุ๋นช็อกโกแลตนะคะครูก็จะนำอ่างมานะคะ ค่ะ นะคะก็จะเปิดค่ะเปิดให้ร้อนนะคะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะหรี่น้ำหรี่ไฟลงนะคะ เพื่อให้ไม่เดือดพล่าน เพราะถ้าเดือดพล่านเนี่ยน้ำก็จะกระเด็นเข้าไปในหม้อตุ๋นนะคะ ก็จะทำให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยค่ะ ไม่ละลาย อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่จับตัวกับเนยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะไม่ให้น้ำที่เราตุ๋นเนี่ยลงไปโดนเนื้อช็อกโกแลตเด็ดขาดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะขอช็อกโกแลตให้นักเรียนดูค่ะ ค่ะครูใช้ช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลต นะคะ ช็อกโกแลตแท้นะคะ ครูใช้อยู่ที่100 กรัมค่ะ แล้วก็มีเนยค่ะครูยาเนยสดชนิดเค็ม นะคะ125 กรัมค่ะ และน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายป่นละเอียด 120 กรัม ถ้านักเรียนชอบหวานกว่านี้นะ นักเรียนสามารถเพิ่มได้นะคะ แต่รสชาติที่ครูให้เนี่ยจะเป็นรสชาติที่หวานเล็กน้อย แล้วก็ ลักษณะออกจะขมๆนะคะ ขมนิดนึงทานกับกาแฟนะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรา รอน้ำให้เดือด ค่ะครูจะทบทวนส่วนผสมนะคะส่วนผสมที่เป็นแป้งที่เราร่อนไว้นี้นะคะค่ะ ส่วนผสมที่เป็นแป้งที่เราร่อนไว้นี้นะคะจะมีแป้งสาลีนะคะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะหรือแป้งตาว่าวก็ได้เนาะ ครูใช้อยู่ที่120กรัมผงโกโก้นะคะผงโกโก้แบบไม่หวานนะคะ60กรัม ผงฟู2ช้อนชาเกลือป่นค่ะครึ่งช้อนชาและวานิลาผงนะคะ2ช้อนชาค่ะจะร่อนรวมกัน3ครั้งนะแล้ววางเอาไว้ส่วนนี้ครูจะใช้ไข่ไก่นะคะไข่ไก่4ฟองตีให้ขึ้นฟูลักษณะแบบนี้นะคะแล้ววางพักไว้ค่ะ ตอนนี้นักเรียนเริ่มเห็นไอน้ำขึ้นมาแล้วนะคะก็ขึ้นไปแล้วก็เข้าไปบนโทรศัพท์ครูแล้วแล้วก็เอาหม้อตั้งได้เลยค่ะตั้งหม้อได้เลยนะคะ แล้วก็นำช็อกโกแลตลงไปค่ะ เราจะตุ๋นช็อกโกแลตก่อนนะคะ เราก็จะละลายช็อกโกแลตนะคะเห็นไหมคะเราก็จะจับช็อกโกแลตนะคะถูไปนะคะถูไปกับภาชนะกับก้นภาชนะนะคะ ค่ะนักเรียนจะใช้ช็อกโกแลตชิพก็ได้นะ หรือจะใช้ช็อกโกแลตผงก็ได้นะคะ ค่ะแต่ต้องเป็นช็อกโกแลตที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ช็อกโกแลตที่ไม่มีน้ำตาล ค่ะเราก็จะละลายนะคะ ตุ๋นละลายช็อกโกแลตนะคะ ค่ะข้อสำคัญก็คืออย่าให้น้ำกระเด็นเข้าไปนะ คะถ้าไฟ ความร้อนมากเขาก็จะหรี่นะคะ เราก็จะหรี่ค่ะก็ค่อยๆเขี่ยไปนะคะ ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะตอนนี้ครูยาก็เอาช็อกโกแลตกดบี้ลงไปกับ บี้ลงไปนะคะกับภาชนะให้นักเรียนเห็นนะเริ่มละลายแล้วเนาะ เห็นไหมคะ พอช็อกโกแลตละลายแล้วนะคะเดี๋ยวครูกดให้ครูยาใส่เนยได้เลยค่ะ ครูใช้ช็อกโกแลตนะคะอยู่ที่100กรัมนะคะแล้วก็เนยสดชนิดเค็มนะคะอยู่ที่125กรัมค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็จะละลายนะคะ นักเรียนก็อย่าใส่น้ำเข้าไปมากเนาะเดี๋ยวน้ำมากน้ำก็จะกระเด็นเข้ามาในหม้อนะคะถ้าร้อนมาเนี่ยถ้าครูเห็นไหมหม้อครูจะลอยๆอยู่ผิวน้ำถ้าครูวางหม้อไปเห็นไหมก็จะเดือดเนาะเพราะฉะนั้นครูจะให้หม้อลอยๆนะคะลอยๆอยู่บน เนี่ยค่ะอยู่บนน้ำเนี่ยหรือตั้งอยู่บนไอน้ำนี่แหละ นะก็ละลายไปนะคะ ค่ะ เอาล่ะพอเนยกับช็อกโกแลตละลายแล้วครูยาใส่น้ำตาลได้เลยค่ะ นะคะ ครูใช้น้ำตาลป่นนะ น้ำตาลธรรมดานี่แหละเรานำไปป่นละเอียดหน่อยเนาะประมาณ120กรัมค่ะ ค่ะก็ละลายนะคะ ละลายเนย นะคะช็อกโกแลตแล้วก็น้ำตาลนะคะตอนนี้เราก็จะให้น้ำตาลละลายเนาะ ค่ะน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะ เอาละ ค่ะปิดไฟค่ะครูยา ค่ะนี่ครูปิดไฟแล้วนะครูจะอาศัยไอความร้อนอีกนิดนึงในนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็ละลายแล้วเนาะ นะละลายหมดแล้ว นะคะนักเรียนเห็นเนาะ เห็นนะคะละลายชัดละอ่ะ ครูยาก็จะนำออกไป ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวครูยาก็จะ ลงไปผสมนะคะเดี๋ยวครูจะจับดูหน่อยเนาะ ให้ลักษณะเขาแบบไม่ร้อนมากเพราะเดี๋ยวเราจะลงไปใส่ในไข่เดี๋ยวไข่จะสุกนะคะ อ่ะครูยาสัมผัสนะคะ ค่ะ เอาไม่ร้อนจัดมากนะคะครูกนเอาเครื่องที่ตีอะค่ะ ค่ะเตรียม ตีไข่นะเดี๋ยวครูจะเอาใส่ลงไปให้ ค่ะครูยาตีทวนไข่หน่อยค่ะ ขอเบาๆเนาะ ค่ะพอค่ะ เอาละทีนี้เราจะค่อยๆใส่ เนย ช็อกโกแลตที่ละลายน้ำตาลแล้วลงไปนะคะค่อยๆใส่นะคะนักเรียนใจเย็นๆนะ เอาละค่ะแล้วก็ตีนะคะ เห็นไหมคะครูค่อยๆทยอยใส่นะคะครูไม่ได้เทพรวดลงไปเลยนะ ค่อยๆใส่ให้ได้ประมาณสัก 4-5 ครั้งก็ได้ ค่ะ ครูก็จะคนไปด้วยนะคะ คนไปด้วย คนไปด้วย ค่ะ ค่ะแบบนี้นะ ใส่หมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ช็อกโกแลตก็ เย็นแล้วนะคะ เย็นตัวลงแล้วก็ใส่ได้หมดเลยค่ะ ทำไมครูถึงไม่เทใส่ในขณะที่ช็อกโกแลตร้อนก็จะทำให้ไข่เขาสุกนะคะเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเนาะก็จะไม่ฟู และอย่างหนึ่งก็คือว่าช็อกโกแลตถ้าหากว่าปล่อยให้เย็นแล้วเทครั้งเดียวใช่ไหมคะ ค่ะเขามีน้ำตาลอยู่เนาะแล้วก็มีไข่อยู่ โทษค่ะเขามีน้ำตาลอยู่แล้วก็มีเนยอยู่ช็อกโกแลตเขาจะแข็งตัวค่ะเพราะเป็นช็อกโกแลตแท้นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นครูก็ต้องค่อยๆทำเนาะ เอาละค่ะทีนี้ก็ตีตามสบายค่ะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะค่ะเขามีฟองนะคะ เขาละเอียดเข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำแป้งมาใส่ได้เลยค่ะ เราจะใส่แป้งอยู่3ครั้งนะคะ ค่ะครูยาใส่แป้งค่ะครั้งที่1ค่ะ แล้วครูก็จะคลุกไปธรรมดาปกตินะคะ ค่ะครูก็จะคลุกไปปกติ ครั้งที่2ค่ะ ค่ะเรียนก็คลุกไปปกตินะคะคลุกไปปกติยังไม่ได้เปิดเครื่องนะ คลุกเข้าไปค่ะ นะคะ คลุกไปปกติเลยเขาก็จะเริ่มหนืดๆขึ้นมาแล้วนะคะเห็นไหมคะเขาเริ่มหนืดขึ้นมาแล้วครั้งที่3ใส่หมดเลยค่ะ ค่ะครูก็จะคนอยู่เรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะ เขาเริ่มหนืดขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะคนไปเรื่อยๆยังไม่ต้องเปิดนะคะคนไปเรื่อยๆ นะคะเห็นไหมคะ คนไปเรื่อยๆทีนี้วอร์มไฟได้เลยค่ะครูยา ครูจะวอร์มไฟนะคะอยู่ที่ใช้ความร้อน150องศาเซลเซียสเปิดไฟบนไฟล่างเลยนะคะเปิดพัดลมให้ด้วยค่ะ แล้วก็ เตรียม ค่ะเตรียม พิมพ์ที่จะใส่ได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ครูก็ตะล่อมนะคะตะล่อมมือนะคะ เห็นไหมคะเขาจะหนืดขึ้นมานะเห็นความหนืดไหม นะเนี่ยเขาจะหนืดขึ้นมาเอาละค่ะเสร็จแล้วนะคะครูจะเปิดนะคะเปิดความเร็วนะคะเร็วสุดครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ปิด ตอนที่นักเรียนเปิดนะคะ ความหนืดเขาจะขึ้นมาเลยนะคะเขาจะขึ้นมาเลย ค่ะ ตอนนี้ละค่ะ เราจะนำมาใส่ในเอากระบอกนี้ไหมคะ เดี๋ยวครูยาจะเทหก นั่นนะคะถ้วยตวงนะคะถ้วยตวงข้างบนนั่นนะคะขาวๆนี่ก็ได้ค่ะ ค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราเทนะคะ จะหกเพราะส่วนผสมเขาค่อนข้างหนืดแต่เหลวนะคะ หนืดแต่เหลวอ่ะครูยาเทได้เลยค่ะ นักเรียนจะเทใส่ถุงก็ได้นะคะ เทใส่ถุง พลาสติกก็ได้แล้วค่อยตัดปลายเขาออกเนาะตัดปลายแหลมๆเขาออกแล้วก็ นำไปรินใส่ใน พิมพ์ก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ ท่านใดที่ใช้ครูสูตรนี้นะคะ ครูขอให้นักเรียนนะดูให้มั่นใจนะคะ แล้วค่อยลงมือทำนะคะ เพราะสูตรนี้ทำง่าย แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ จะต่างกับสูตรที่นักเรียนเคยทำมานะสำหรับคนที่ทำเบเกอรี่อยู่แล้วนะคะ จะทำง่ายกว่านะคะ แต่เราต้องดูนะ แต่เราต้องดูให้ละเอียด เพราะว่า เวลาครูทำครูจะมีเคล็ดลับนะคะ มีเคล็ดลับต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ ทีนี้ เราจะมาหยอดกันนะ เอาล่ะ เราจะเริ่มเทนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเทนะคะ ครูจะเทลงไปนะ ค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเทลงไปนะคะ ครูจะใช้เพียงแค่ครึ่งถ้วยเองนะคะ ครึ่งพิมพ์นั่นเองนะคะ ให้เขาหยด นะคะ ให้เขาหยดครูจะไม่ลาดไปนะ จะไม่ลาดไป เพราะว่าการเทสูงแบบนี้จะทำให้ขนมเขานูนขึ้นมาสวยนะคะ เวลาที่เราอบ นะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูเทให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ค่ะ ครูจะเทสูงนะ เห็นไหมคะ เทสูงลงไปตรงกลางแล้วให้เขานูนขึ้นมานะคะ ค่ะ นั่นก็คืออากาศเขาจะถูกไล่ออกมาจากข้างล่าง เขาก็จะแน่นนะคะ เสร็จแล้วครูยาก็แต่งได้เลยค่ะ ค่ะนำเม็ดอัลมอนด์สไลด์นะคะ ลงแต่งได้เลย แต่งให้เรียนดูก็ได้ ค่ะวางไปให้ค่อนข้างหนาเต็มหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเขานูนสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยเม็ดอัลมอนด์เขาจะแยกตัวกันเนาะ เขาจะแยกตัวกัน ค่ะ อันนี้เดี๋ยวครูจะมาเทข้างนอก วอร์มไฟไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าอบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหม ใครบอกบราวนี่ ทำยาก นี่แหละ มาทำสูตรครูพึ่งนี่แหละ ง่ายๆ เพราะว่าครูต้องการให้นักเรียนทำเป็นอาชีพอะค่ะ การที่จะทำเป็นอาชีพเนี่ยนะคะ เราจะต้องอาศัยความไว เร็วนะคะ แล้วก็วัตถุดิบหาซื้อได้ง่ายนะคะ ครูก็นำมาสอนให้เนาะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ครูนะคะ แล้วก็นักเรียนที่สนับสนุนในการซื้อสินค้าครูหลายอย่างที่ครูนำมาจำหน่ายนะคะ เพื่อเป็นทุน นะคะ ในการนำมาทำสูตรนะคะ แล้วก็ นำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำ นะคะ ในการทำคลิปการสอนนะให้นักเรียนนะ ให้กับผู้ที่อยากเรียนรู้ บางครั้งเห็นนักเรียนเข้ามาบอกครูว่า ไม่เคยทำขนมเลยตั้งแต่เกิดมา มาทำแล้วทำได้ดีใจมากเลย แล้วก็ไปเสนอขาย แล้วก็ได้ขายด้วย ยิ่งทำให้ครูแบบ ตื้นตันใจอ่ะ ตื้นตันใจอะค่ะ แล้วก็มีความสุข ทำให้ครูเกิดความมุมานะที่จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ เพื่อทำการสอนนักเรียนนะคะ แล้วนักเรียนก็ได้กุศลด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่เขาได้ดูแล้วนำไปประกอบเป็นอาชีพเนาะ ค่ะ เอาละเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าอบนะคะ อบออกมาลักษณะขนมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปให้นักเรียนดู แล้วเราก็จะได้ เก็บนะคะ ครูทำไว้หลายรูปแบบอะค่ะ นะคะ ทำไว้หลายรูปแบบ ค่ะ เพื่อทำการสอนนักเรียนแล้วก็ ถ่ายทอดให้นักเรียน เพราะว่า เรามีหลายระดับ หลายระดับร้านค้า หลายระดับอาชีพ นะคะครูยาคะปิดฝาแล้วก็ให้นักเรียนดูได้เลยค่ะไหนอยากจะชิมให้นักเรียนดู มีชิ้นนั้นนะเอามาชิมให้เรียนดูไหม เดี๋ยวเราเอา มีดสไลด์มาผ่าให้เรียนดูหน่อย ครูยาเห็นมีดสไลด์ไหมคะ
สไลด์
อยู่ตรงนี้ค่ะ อยากจะผ่าให้นักเรียนดู เพราะนักเรียนบางท่านเนี่ย จะไปซื้อก็โอ้โหทำไมแพงจังเลยครั้นจะมาผ่ามาชิมดูก็รู้สึกว่า จะสู้ราคาไม่ค่อยไหวอ่ะมาดูแบบนี้เดี๋ยวครูจะผ่าให้ดู ค่ะเอาชิ้นที่ ปิดฝาก่อนค่ะได้ ค่ะเอาชิ้นนี้ค่ะเดี๋ยวจะผ่าให้นักเรียนดูเผื่อนักเรียนอยากจะชิม ค่ะ ครูยาเอาขึ้นเลยค่ะ แล้วครูยาก็แกะกระดาษออกมา ค่ะนั่นแหละค่ะ วางบนนี้เลยค่ะ เอา ค่ะวางบนนี้ ค่ะ ค่ะครูยาจับไว้นะครูจะทำการสไลด์สไลด์สไลด์นี่ค่ะ slicing ให้นักเรียนดู เอาล่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นะคะเนื้อจะนุ่มฉ่ำครูยาบีบเข้าไปให้นักเรียนดูค่ะบีบ บีบบีบด้านข้างๆนี้นั่นแหละค่ะด้านข้างค่ะนั่นแหละนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ ลองทำชิมกันดูเลยนะคะก่อนจะนำไปขายหรือไปฝากใครนะคะว่าบราวนี่ช็อกโกแลตสูตรของแม่ครูเนี่ยอร่อยระดับไหนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับครูนะคะในการทำขนมทุกแบบทุกชนิดพร้อมทั้งอาหารว่างอาหารไทยนะคะ อะไรที่ครูมีความสามารถสอนได้ทำได้ ครูจะทำให้นักเรียนเลือกไปทำเป็นอาชีพและเลือกไปทำรับประทานค่ะพบกันใหม่นะคะคิดถึงทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ